อิ่มหนำสำราญ
อิ่มแล้วกลับบ้าน
แน่นอ น
ฮะ
อิ่มมาก
อิ่มหนำสำราญแล้วก็กลับบ้านแล้วเนาะ
ขาหมู ที่แน่เราไม่ได้กินปลาหมึกว่ะ
อืม
ปลาหมึกได้ถ้วยแบบนี้ละปลาหมึก
ไปบ้านแม่แตง
ไปอย่างแม่แตง
ยัดไส้
ใช่มีป่ะมึง
เหรอเหมือนใจเย็นนะ
มีอ่ะกี้ไอ้ได้กินหน่อย
มีเห็นถ้วยถ้วยอื่นเลย
เหรอ
มามีอะพี่ฮั่นน่ะ
แสดงว่าถ้วยเธอมันมีถ้วยเราแบบมี
ไอ้ได้กินกำ
ไอเกมเอาไอเกม
ไอ้ที่กิจกรรมอ่ะ
กินน้อยได้กินแห้งมานะ
อ่ะน้องคนละลูกไป ส้มเขียวหวานลูกกินได้ ไปน้องก็ไปกินนมบ้านนะเกม นมวัวแดง
เอ้ยมันได้มียังไม่ใช่มีบัวแดง
ในกระเป๋าแม่น้อง
กินแต่ละอย่างเนาะ ตับควายว่ะนมงัวแดง
อันไหนน้องวัวแดง
ไปเดนมาร์ก
มาขอกำมาไม่ไทย
ไปเดนมาร์กอะ
อ๋อบ้านไหนลอยที่เขาลอยกันอะต้องเขาน้ำหรอ
ไอ้พวกเอาใส่ที่มือนี่ ไปกับโลดนี่เลย
ฟองน้ำกับเบลบลอยเนาะ
หัว
อ๋อแล้ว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 ที่เขา
ฟองน้ำก็ดูดน้ำไว้แล้ว
ออนให้ไปได้นะยับใส่แป๊กนี่เลย
ลอยกันเนาะ ที่เขาลอยกันนะ
มันเป็นใจอันนี้หนู
ได้ไปไหนเลยเนี่ยมือข้อมือขำนี่เลย
มันเป็นนั้น มันเป็นฟองเออใจมันเป็นฟองน้ำก็จริงแต่มันมีอย่างหุ้มๆปีแล้วน้ำมาเข้า
ใช่ยัง อ๋อมัน
แต่
ที่นั่นเออเลยลอย
ก็เลยอ๋อมันก็เลยลอย
แต่แก
เจ้า
อ๋อมันลอยตรงนั้นไหมเนาะ
มีคนแต่แกมีผู้อื่นมาช่วย
เออถูกอยู่ไหนไม่หน่อย หลังขวาง เออได้เป็นหนูขวางเลย ก็ได้กล่องด้วยกัน
เกมยังกินนะลูก
เกมกินส้มห้องวันนั้นนะสุมาอันเข้าห้องน้ำบอกเอานะเกมบอกอธิษฐานพระเจ้าให้ออกแต่
มากินพักนะ
พระเจ้าขอให้ต้องเกมไทยเปิดประตูเลย
ถึงบ้านแล้ว
จอดหน้าบ้านเลยไทย
จอดหน้าบ้านเลยนะครับ
เข้าหน้าบ้านเนี่ยรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเปิดประตู
ว่าน่าจะไปบ้านทำไม
อ้าวก็กลับมาเคลียร์ที่บ้านกันลูก
น่าถึงไหนถึงไหน
ไอ้เกมมาลงนี่
ถึงไหนถึงไหนถึงบ้านรักสัตว์เลี้ยง
กลับมาเคลียร์ที่บ้านเออ
ถึงบ้านรักสัตว์เลี้ยงแล้ว
กลับมาเคลียร์ที่บ้านแป๊บนึงฮัลโหลเอาบิ๊กซีไว้หน้าบ้านกะ
ฮัลโหล
ได้ค่ะ
จิ๊กเอาเลยเอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเล่นกล้องเลย เออลงข้างล่างเลยลงข้างล่างเลย ที่ไหนอุลตร้าแมนอยู่ไหนคนไหน
โอจะมา
อุลตร้าแมนไหนนี่อะไร
บ้าน เข้าใจ
ก็
อะไรไม่บอก
น่อ เอาพุ่งตัวเลย
อ้าว
นั่น
ชัวร์ อะไรเต็มตัว
นั่น
จัดการพ่อไม่ตายตาย มาแล้วโอนามาแบ็คฮามิโอมาแล้ว มาแล้วโอนามาแบ็ค
นั่น นี่ตัวอะไรครับ
เคคู ปะทุ โอนามาแบ็คอามิโอสู้เก่ง
จีจีจีกระลิงอุลตร้าแมนเลย จีกระลิงเลย จีไอเกมเลยไอเกมไหน
ออกไปเลย
นั่น <laughs>
หมดเขาเล่น
เอานอนนอนนอนเร็วนอนนอนด้วยกันเร็วนอนตรงนี้นอนตรงนี้ นอนรับนอนรับนอนรับดีๆแล้วไอเกมนอนรับเร็ว เกมนอนรับเร็ว เร็ว ไหนกระต่ายกระต่ายน้อยยังไงกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยฟันฟันหลอ
พุ่งตัวนะ
ฟันหลอหรือเปล่ากระต่ายน้อย
ไม่ใช่
นะ
กระต่ายน้อยแสนดี
กระต่ายน้อยแสนดื้อ
ฟังเกมกัน ฟังเกมกันเกมจะพุ่งตัวลงนะ
ครับ อ้าวลงแล้วลง ลง
ไปนอนได้เลยได้นะคุณรู้ที่จะได้
โอ
มา
้สไลเดอร์
อะไรได้
อือฮึ เอ้า รับเลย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  รับเลยรับเลย เอ้า จีจีจี ยิ้มหวานนะยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานเร็ว อ๋อพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวบ้านพัง เดี๋ยวบ้านพัง
ฮะ
เดี๋ยวบ้านลุงออสจะพัง
ทำไมอ่ะ
มันเป็นชั้นสองไง ดังอ่ะ
แบกรถถ้าเงินมีเงินอีกก็ซ่อมดิครับ
อ๋อลุงออสไม่มีแรงซ่อมละเหนื่อย
เอาดิ
เปียโนทำอะไร ง่วงนอนแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วยังง่วงนอนแล้วยัง
หาหวังนอน แล้ว
bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน bye bye
บ๊ายบาย
bye bye จบแล้วจบแล้วค่ะบอกจบแล้วค่ะ
ขอดูแฮม
จบละ
จบแล้วค่ะ
เจ็บแล้วค่ะ
ไทยเห็น
ไว้ค่อยดูกันใหม่นะคะ
คุณไม่ขึ้นมาแล้วค่ะ
คนไทยเห็น
เอาใหม่ดิ
ตอนนี้เป็นของเป็นฟอง
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับมันจะพุ่งตัวลงนะ